สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้ผม เอาการ setting นะตั้งค่าเบื้องต้นมาให้ ได้ชมกันนะครับ เป็นการตอบคำถามแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆคนเลยนะครับ ซึ่งมีคำถามเยอะมากๆ แล้วผมก็ ทำทิ้งไว้นานมากแล้วนะบางทีมันหาไม่เจอ วันนี้จะ รวมทั้งหมดเลยในการ setting โดยเบื้องต้นนะครับ มือใหม่ควรมาดูทุกอย่างน่าจะอยู่ในนี้นะครับ แต่ถ้าตรงไหนขาดตกบกพร่องไปนะก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับว่าอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมจะได้ทำเพิ่มเติมให้นะวันนี้พยายามจะ รวบรวม ทุกอย่างนะครับ รวบรวมทุกอย่างนะอ่ะมาเริ่มกันเลย เริ่มจาก ดาวน์โหลดเกมเนี่ยผมไม่บอกแล้วกัน ทุกคนน่าจะ ลงเกมไว้เรียบร้อยกันหมดแล้วเนาะ ส่วนปัญหาที่มันลึกๆต่างๆเนี่ยอันนั้นเน่ยเป็นเคส by เคสไปแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะมาเริ่มจากตัว Launcher นะครับตัว Wargaming WG Game Center ตัวนี้นะครับเป็นตัว Launcher ของเกม World of Tanks เนาะซึ่งสามารถดาวน์โหลดเกมในเครือ ของ Wargaming ได้นะครับก็จะอยู่ตรงแถบ All Game ตรงนี้นะครับก็จะมีเรือ มี Steel Hunter นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะครับCW Project ก็อยู่นี่ดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยนะครับมันก็จะตัว Launcher มันจะช่วยดาวน์โหลดให้นะครับคราวนี้คำถามแรกเลยที่ถามกันมาเยอะมากคือเปลี่ยนภาษาตรงไหนนะครับการเปลี่ยนภาษาเนี่ยในเกมนะเปลี่ยนภาษาในเกมอยู่ตรงนี้ครับคำว่า Game Setting นะครับมันจะมี แถบ 2 อัน แถบแรกเนี่ยมันจะเป็นตัว World of Tanks นะครับตรงนี้มันจะแยกส่วนเป็นว่า World of Tanks Asia ตรงนี้ที่ผมใช้อยู่เนาะแล้วถ้าเราลง World of Tanks ที่เป็นตัว Common Test นะครับมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยอย่างตัวผมเนี่ยผมลง Common Test ไว้เวลากด drop down ลงมามันก็จะมี World of Tanks Common Test ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้แล้วเราก็จะ เข้าสู่ Common Test ได้แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ Serve Common Test หรือว่า Serve Test ยังไม่เปิดเนาะอันนี้ก็แวะมาให้ดูกันกลับมาที่ World of Tanks Asia นะครับ Game Setting ตรงนี้ครับที่เราจะเปลี่ยนภาษากันกดเข้ามาปั๊บตอนนี้มันเลือกไว้เป็น English นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะเราก็สามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้ตรงนี้ นะแล้วก็จะมีปุ่มต่างๆที่ให้เลือก ปรับนะครับอย่างเช่นตัว SD HD ตรงนี้เป็น type ของ Client ที่เราลงไว้ตั้งแต่แรก อย่างตัวผมเนี่ยลงไว้เป็น HD มันก็จะโชว์ว่าเป็น HD แต่สามารถปรับกลับเป็น SD ได้นะครับ แล้วก็มี ให้มันอัปเดต auto นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะกลับมาที่การเปลี่ยนภาษาก็เลือกเป็นภาษาไทยปุ๊บ มันก็จะใช้เวลาในการ ดาวน์โหลดติดตั้ง ภาษาไทยแป๊บเดียวครับ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองเราก็เข้าเป็นภาษาไทย คราวนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นการเปลี่ยนภาษาของตัว Launcher นะครับ การเปลี่ยนภาษาของตัว Launcher เนี่ยอยู่ที่ฟันเฟือง แล้วก็มันจะเป็น English ตรงนี้ก็เป็น ปรับเป็นภาษาไทยได้ มีให้หลายภาษาด้วยนะครับ ภาษาไทยก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ Launcher ก็เป็นภาษาอังกฤษไป คราวนี้มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เล่นใน Steam นะครับ ใน Steam เนี่ยจะเป็น Launcher ของตัว Steam เอง บอกเลยว่า ถ้าใครเล่นผ่าน Steam ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เนาะอันนี้เคลียร์นะ อันนี้เป็นคำถามที่เข้ามาเยอะ แล้วคนที่ปรับกันไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเล่นใน Steam แต่ว่าคนที่เล่นใน Steam กับ คนที่เล่นผ่านตัว Launcher ของ Wargaming เองเนี่ย เจอกันอยู่แล้ว เจอในเกมกันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ใน Steam ไม่สามารถปรับเป็นภาษาไทยได้ อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูการตั้งค่าในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ในการตั้งค่าในเกมนะผมก็จะมีให้ดูเอาเฉพาะที่มันสำคัญสำคัญนะ ที่สำคัญสำคัญ เพราะว่ามันมีเยอะมากนะ เยอะมากจริงๆนะครับก็มาเลือกที่ตั้งค่าครับ มันก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 แถบเลยทีเดียว ใน 7 แถบนี้ก็จะมีแถบย่อยอีกนะ บางแถบจะมีแถบย่อยด้วย แถบแรกครับเป็นแถบทั่วไป ผมจะเอาที่สำคัญก่อนเลยนะ ที่สำคัญก็จะเริ่มจาก มุมมองก่อนแล้วกันนะครับ มุมมองตรงส่วนนี้นะครับ มันจะมีคำว่าการเปิดใช้มุมมองยุทธวิธี และการเปิดใช้มุมมองผู้การนะครับ การเปิดใช้มุมมองผู้การผู้บังคับการเนี่ย มันจะซูมเอาตรงๆออกไปให้ไกลขึ้นนะครับ แต่ว่าการเปิดใช้มุมมองยุทธวิธีเนี่ย มันจะดึงขึ้นด้านบนนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะไม่เหมือนกัน ลองไปทำกันได้ แล้วก็การ setting ด้านบนที่เขียนว่าการซูมกล้องแบบราบรื่น อันเนี้ย แนะนำให้ติ๊กนะครับ ติ๊กไว้เวลาเราซูมเข้าไปโดยใช้scroll เมาส์ซูมเข้าไปหรือซูมออกเนี่ย มันก็จะ smooth มันก็จะราบรื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ติ๊ก มันก็จะไป ตาม scroll เมาส์ที่มันกึกกึกกึกอ่ะ ภาพมันจะกึกกึกกึกเข้าไปนะครับ คราวนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งที่คนชอบและไม่ชอบก็คือ เวลายิงเนี่ยมันจะเด้ง บางคนเนี่ยภาพมันจะเด้ง ก็คือเหมือนกับว่าปืนมันมีแรงดีด มันมีrecoil ของมันนะครับ ก็ปรับตรงนี้ครับ การใช้กล้องอิสระ ถ้าปรับการใช้กล้องอิสระปุ๊บเนี่ย เวลายิงเนี่ยตัวเป้าตัวภาพเนี่ยมันจะกระเด้งกระเด้งเหมือนมี recoil นะแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ติ๊กเอาออกไว้นะครับ คราวนี้มาอีกนิดหนึ่งลงมาด้านล่างอีกนิดหนึ่งทางขวาเหมือนกันก็คือ ระดับการซูมเล็งปราณีที่ชอบนะครับมันสามารถตั้ง default ได้ นะครับกด drop down มามันจะว่า default เนี่ย มันจะเป็นคูณ2คูณ4คูณ8แล้วแต่ชอบเลยเนาะเวลาเรากด shift ซูมเข้าไปปุ๊บกด shift อีกทีซูมออก แล้วพอกด shift อีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น ค่าที่เราตั้งไว้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใช้แบบใช้ครั้งล่าสุดเหมือนที่ผมตั้งไว้เนี่ย เราเคยกด shift ไว้หรือซูมไว้ที่คูณเท่าไหร่ กด shift ครั้งต่อไป มันจะเป็นคูณเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดเนาะ ไม่เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันจะมีอีกอันนึงที่เข้ามาถามเยอะมากก็คือ ในส่วนของ ความทนทาน การแสดงผลความทนทานพาหนะในแผงทีมตรงเนี้ย มันคือการแสดงผลของ เลือด ที่รายชื่อผู้เล่นตอนที่เล่น รายชื่อผู้เล่นทั้งซ้ายทั้งขวาที่มันเป็นเลือด แต่ละคนนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ เลือกคำว่าไม่นะครับถ้าต้องการให้มันโชว์ตลอดก็เลือกให้มันแบบเสมอ หรือว่าต้องการให้โชว์เมื่อกดปุ่ม alternate ก็เลือกเมื่อกดปุ่ม alternate นะครับผมก็โชว์แบบเสมอเลยแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ เป็นโชว์เลือด ใน minimap นะครับใน minimap ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกอันที่2นะครับตรงนี้ ก็จะไม่ต้องโชว์หรอกก็กดไม่ไปเลย แต่ถ้าอยากให้มันโชว์แบบ เสมอเลยตลอดเวลาเลยก็เลือกเป็นเสมอ แต่ถ้าต้องการโชว์แบบกดปุ่ม alternate แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยก็ให้เลือกเป็นแบบนี้นะครับ และอันสุดท้ายก็คือ อันเนี้ยถามเยอะมากนะครับคือเวลาศัตรู โผล่มาแล้วหายไปทำไมมันไม่ขึ้นว่า last spot มันไม่ขึ้นใน minimap มันอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยมันจะใช้ภาษาที่แบบมันดูแบบไม่ค่อยเข้ากันเขาจะใช้คำว่าเปิดใช้เนื้อหาขยายของแผนที่ย่ออันนี้แหละก็คือเปิด last spot นะครับให้เปิดคำไว้ว่าเสมออันนี้แนะนำว่าให้เปิดไว้ตลอดนะครับ ต่อมาเลื่อนลงมาด้านล่าง ทางซ้ายก่อนเนาะทางซ้ายก็จะมีตรงนี้ นะครับที่สามารถจะโชว์ลายได้ ลายของผู้เล่นทีมเราและทีมศัตรูนะครับถ้าเราต้องการเอาลายแค่ตามประวัติศาสตร์ก็ติ๊กตามประวัติศาสตร์ ถ้าต้องการโชว์ลายตามประวัติศาสตร์และนอกประวัติศาสตร์ก็ติ๊กอันที่2นอกนั้นมันจะไม่โชว์นะ แต่ว่าถ้าต้องเราไม่ซีเรียสเป็นลายที่มีตามประวัติศาสตร์หรือไม่มีก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ซีเรียสเราก็เลือกเป็นอันที่3นะครับ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างทางซ้ายครับอันเนี้ย ก็มีคนถามมีคนอยากรู้เหมือนกันก็คือในเรื่องของการบันทึกไฟล์ ในการบันทึกไฟล์ replay นะบันทึกไฟล์ replay แล้วก็มีคนอยากจะส่ง replay เข้ามา ไม่ต้องอัดเป็นวิดีโอนะครับ เพียงแค่คุณมาเปิดการบันทึกไฟล์ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าเปิดใช้งานการบันทึกการรบนะครับ เปิดให้เป็นทั้งหมดหรือสุดท้ายก็ได้ เพราะถ้าคุณไม่เปิด คุณไปเลือกคำว่าไม่ มันจะไม่บันทึกไฟล์การรบเลย พอคุณเล่นไปแล้วเนี่ยไม่มีไฟล์บันทึกการรบ คุณจะเล่นดีแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่มีไฟล์บันทึกการรบ ก็ไม่มี replay เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณก็เลือกเป็นคำว่าสุดท้าย การเลือกสุดท้ายนี่คือ มันจะบันทึกไฟล์การรบ เกมสุดท้ายเท่านั้น ถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเกมที่ 1 แล้วคุณ เล่นเสร็จแล้ว พอไปเล่นเกมที่ 2 ไอ้เกมที่1อ่ะมันจะไม่บันทึกนะ มันจะไปบันทึกเกมที่ 2 แล้วถ้าเล่นไปเกมที่ 3 อีก มันก็จะไปบันทึกเกมที่ 3 ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะบันทึกเกมสุดท้ายที่คุณเล่นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ เป็นเลือกเป็นแบบนี้ แล้วคุณต้องการจะส่งไฟล์มาให้ผม คุณเล่นเกมนั้นดีแล้วเนี่ย คุณรีบเอาไฟล์นั้นมาส่งให้ผมเลย ไม่งั้นถ้าคุณเล่นต่อเนี่ย ไอ้ไฟล์ที่คุณเล่นดีมากๆมันจะหายไป แต่ถ้าเอาแบบ safe safe เลยก็คือเลือกเป็นแบบทั้งหมด แบบนี้ มันจะบันทึกทุกๆเกมเลยที่คุณเล่น อยู่ในไฟล์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไฟล์นั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เข้ามาที่ไดที่คุณลงเกมเนาะอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมลงเกมไว้ที่ได C ผมก็จะไปที่ได C เนาะแล้วก็ไปที่เกม ไปที่ World of Tanks Asia ไปที่กล่องที่ชื่อว่า Replay นะครับ ตรงนี้แหละที่มันจะบันทึกไฟล์เอาไว้อย่างที่ผมบอกเนาะว่า มันบันทึกไว้กี่เกม มันก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเราเปิดบันทึกแบบทั้งหมดเลยนะ มันก็จะมีรายละเอียดบอกด้วยนะครับ มันก็จะบอกตั้งแต่ปี 2025 เดือน 6 วันที่ 4 นะครับ เป็น map อะไรนะครับ เป็นรถอะไร เป็น map อะไร เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันจะบอกนะครับ อันนี้คือผมเปิดแบบไฟล์ทั้งหมด แล้วถ้าสมมติว่า อันเนี้ยคือเกมที่เราเล่นดี คุณก็แค่ส่งไฟล์ตัวเนี้ยมาให้ผมแนบเมลมาให้ผมแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปบันทึกวิดีโอไหมให้วุ่นวายเนาะตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะแนะนำให้เลือกเป็นทั้งหมด หรือไม่ก็เลือกเป็นสุดท้ายก็ได้เนาะก็มี 2 อันนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างก็จะ เปิดเครื่องหมายแสดงเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ อันนี้คือ show mark show mark ของเราและ show mark ของคนอื่นนะครับ เปิดปิดได้เนาะ แล้วก็มีปิดชื่อตรงนี้ครับ ปิดเปิดชื่อตรงนี้ได้เหมือนกัน คราวนี้หันมาทางขวา ตรงนี้ในส่วนของแผนที่ย่อตรงนี้นะ แนะนำให้ติ๊กแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะตรงนี้ก็จะมีคนมาถามเหมือนกันว่าพี่วงกลมใน minimap ที่มันเป็นวงกลมใหญ่ๆหลายๆวงอ่ะมันอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เริ่มจากอันแรกแสดงเครื่องหมายตำแหน่งบนแผนที่นะครับ อันนี้มันจะบอก สิ่งต่างๆนะครับ อย่างเช่นว่าตอนเริ่มเกมมันจะบอกว่าทางซ้ายมีจุดให้ไป หรือว่ามีคนกำลังจะไปตรงนู้นตรงนี้มันจะ mark จุดให้ มันจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ เส้นทางทิศทางมุมกล้อง อันนี้ก็เปิด คือเปิดไว้ทั้งหมดนะ อันที่ 3 ก็จะเป็นพื้นที่การยิงของปืนอัตราจร เวลาอัตราจรฝั่งตรงข้ามเขาลง มันจะบอกตำแหน่งนะครับ ต่อไปก็เป็นเส้นวงกลมที่ถามกันมานะครับ เริ่มจากวงแรกคือวงการตรวจจับระยะใกล้ วงการตรวจจับระยะใกล้เนี่ยคือวงที่เล็กที่สุดที่อยู่รอบตัวเรา มันจะเป็นวงที่ห่างจากตัวเรา 50 เมตร ซึ่งวงนี้เวลาไปอยู่ใกล้ๆใครเนี่ย อยู่คนละกำแพงกันก็เถอะ มองไม่เห็นกัน ถ้ามันอยู่ในวงกันเนี่ย เขาเรียกว่าการ proxy นะครับ ก็คืออยู่ในระยะ 50 เมตร มันจะเจอกันทันทีนะ วงต่อมาครับ แสดงวงกลมระยะการมองเห็น ระยะการมองเห็นนี่คือการมองเห็นของเรา สมมุติว่าเรามองเห็นอยู่ที่ระยะ 440 เมตร วงนี้ก็จะมีระยะห่างจากตัวเรา 440 เมตรนะครับ ต่อไปแสดงรัศมีการมองเห็นสูงสุด รัศมีการมองเห็นสูงสุดของทุกคันอยู่ที่ 445 เมตร เพราะฉะนั้นวงนี้จะเป็นวงเส้นสีขาวที่ ทุกคนมีเท่ากันหมดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแสดงรัศมีการวาดภาพ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า render นะครับ ก็จะเป็นวงสุดท้ายที่เป็นวงที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นระยะการมองเห็นของเรานะครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนจะมองเห็นคันที่อยู่ไกลออกไปอีก แต่เรามองไม่เห็นเพราะว่าวงเนี้ยมัน คือรถถังคันนั้นเนี่ยอยู่นอกวงนี้นะ เราจะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แล้วก็ แสดงพื้นที่ที่กระสุนปืนอัตราจรจะตก อันสุดท้ายเลยนะ พื้นที่ที่กระสุนอัตราจรจะตกนี่หมายถึงว่าเป็นทีมของเรานะครับ เขาจิ้มไปตรงไหนเนี่ย มันก็จะบอกอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ minimap ตรงเนี้ยแผนที่ย่อตรงนี้ ติ๊กให้หมดเลยนะครับ ติ๊กให้หมดเลย ต่อมาเป็นแถบที่ 2 กราฟิกนะครับ กราฟิกเนี่ย ในส่วนของตรงเนี้ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของกราฟิกจะมี 2 แถบให้เลือกก็คือแถบตรงนี้หน้าจอกับแถบรายละเอียด มาเริ่มจากแถบหน้าจอกันก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าเครื่องแต่ละคนจะไม่เหมือนกันก็ให้ติ๊กคำว่าแนะนำตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวระบบมันจะไปตรวจสอบว่าเครื่องคอมของเราแรงแค่ไหนนะแล้วมันก็จะแนะนำว่า คุณภาพของภาพเนี่ยมันจะแนะนำให้ของเราอยู่ในส่วนไหน อย่างของผมคลิกเมื่อกี้ปุ๊บมันขึ้นคำว่าสูงกว่า ก็คือสูงที่สุดแล้ว เพราะว่าเครื่องมันโอเคมันใช้งานได้ดีนะครับ ก็ใช้ตามนี้ก็ได้นะครับ หรือคุณแบบเอ้ยไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น คุณก็ลดสเปคลงมา แต่ว่าลดสเปคลงมาจาก ตัวเกมที่เขาแนะนำนะ ถ้าสมมุติว่าตัวเกมเขาแนะนำให้อยู่ที่สูง แล้วคุณไปเลือกเป็นขั้นสูงสุดอย่างเงี้ยที่มันสูงกว่าสูงอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันจะทำให้อาจจะเกิดการกระตุกได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ระดับไหนตามเครื่องแนะนำลดให้มันต่ำลงมาได้นะ คราวนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปั๊บ ก็ ตรงนี้นะครับในส่วนของ ช่องแรกนะครับ ช่องหลัก 2 ช่องล่าง ผมแนะนำให้ ดันให้สูงที่สุดนะครับ อันนี้มันจะแก้ในเรื่องของ ภาพรถถังที่เป็นดินน้ำมันนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสว่ารถถังมันเป็นดินน้ำมันไม่เป็นไร ก็ตามนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ที่ระบบแนะนำเนาะ แต่ว่าก็กินสเปคไหมก็ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่ง เลื่อนลงมา ในช่องทางขวา ทางนี้นะครับ เป็นช่องของพุ่มไม้เนาะ ก็จะมีความหนาแน่นของหญ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาแน่นนะหญ้ายิ่งเยอะเลย แต่ถ้าเอาออกหมดเลย มันก็จะเตียนเลย พื้นมันจะเตียนเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้ปรับก็คือ ในส่วนของการแสดงหญ้าในมุมมองแบบปราณีตนะครับ ให้ติ๊กเอาออกซะ เวลาเราซูมเนี่ย แล้วเราอยู่บนเนินเนี่ย มันจะเอาหญ้าออก ทำให้มองเห็นว่า อยู่ตรงเนี้ยมันหญ้ามันไม่บัง หญ้ามันไม่บัง ความโปร่งใสของใบไม้อันนี้แล้วแต่ความถนัดเนาะ ถ้าติ๊กเอาไว้เนี่ย มันก็จะมีใบไม้เวลาเราอยู่ในพุ่มมันจะเห็นใบไม้อยู่ แต่ว่าถ้าเอาติ๊กออกเราก็จะไม่เห็นใบไม้ แต่ถ้าติ๊กใส่ไว้เนี่ยมันเห็นใบไม้ก็จริง แต่ว่าเป็นเห็นใบไม้แบบโปร่งใสอ่ะประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกก็จะอยู่ ทางล่างสุดทางซ้ายตรงนี้ทั้งหมดเลยนะเอฟเฟกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการระเบิด ควันไฟไหม้ เส้นเวลายิงออกไปแล้วมันเป็นเส้นก็อยู่ตรงนี้หมดเลย ถ้าชอบเยอะใส่เยอะ ไม่ชอบก็เอาออก ส่วนตัวผมเอาออกทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวเลยนะเวลาเล่น แต่เวลา ทำเป็นคลิปผมก็จะใส่ทั้งหมด ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟิสิกส์ก็คือเป็นเอฟเฟกที่มันเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นเอฟเฟกต์ตีนตะขาบ ล้อยางอะไรอย่างนี้ รอยล้อนู่นนี่นั่น อันนี้เขียนไว้ชัดเจนอยู่เนาะ ต่อมาในส่วนของเสียงนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เสียงความดังหลักอยู่ทางด้านบนนะครับ ก็ ตั้งกันไว้แล้วแต่ถนัด แผงการตอบโต้นะครับ ก็เป็นการตอบโต้ระหว่างผู้เล่นนะครับ จะให้มันดังแค่ไหน เสียงพาหนะก็คือเสียงเครื่องยนต์นั่นแหละนะครับ การแจ้งเตือนด้วยเสียงนะครับ อันนี้ก็ตั้งแล้วแต่ถนัดเหมือนกัน เอฟเฟกต์ครับ เสียงปืน ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เสียงปืนอยู่ตรงนี้ เสียงที่โดนยิงก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลย เสียงการระเบิดนู่นนั่นอยู่ตรงนี้หมดเลย เสียงทั่วไปคือเสียงนก เสียงบรรยากาศนะ เสียงน้ำ เสียง ต้นไม้อะไรอย่างนี้ คือเสียงทั่วไปนะครับ แล้วก็เพลงในการรบ แล้วก็เพลงในโรงรถก็ตั้งกันไปแล้วแต่ถนัด มีการตั้งการสนทนาเสียงด้วยนะครับถ้าใครใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วมั้งส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ Discord อะไรอย่างนี้ซะมากกว่าเนาะ มาถึงการควบคุมครับการควบคุมเนี่ยตั้งไว้ตาม default เขาเลยเนาะผมจะให้ดูนะตามนี้นะครับถ้าใครไม่เหมือนผมลองตั้งให้เหมือนผมก็ได้แต่ว่าถ้าใครเก่งแล้ว ก็ไม่ต้องตามผมก็ได้นะมันจะมีอยู่อันนึงนะครับก็ที่ผมจะพูดถึงก็คือในเรื่องของการยิงนะครับอยู่ในส่วนของการยิงอยู่ตรงนี้การยิงเบื้องต้นเนี่ยก็คือคลิกเมาส์ซ้าย เป็นเรื่องปกติ ลงมาอีกอันหนึ่งเป็นการระดมยิงอันนี้การระดมยิง เราสามารถเปลี่ยนและเลือกได้ว่าจะเลือกเป็นแบบไหนการระดมยิงคืออะไรก็คือปืนคู่ที่ชาร์จอย่างเช่น Object 730 เวอร์ชัน2 ที่ต้องกดชาร์จค้างไว้นะครับเพราะฉะนั้นเมาส์เนี่ย ต้องไม่เป็นเมาส์ที่ตั้ง macro ไว้ต้องเป็นเมาส์ที่กดค้างได้ นะแล้วเราก็จะตั้งปุ่มไหนก็คือตั้งตรงนี้ได้เลย ก็อย่างนี้ผมตั้งไว้ default เหมือนกันก็คือคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้มันก็จะชาร์จยิงให้เนาะ ทางขวามือก็จะเป็นความอ่อนไหวความเร็วของเมาส์สามารถตั้งได้เหมือนกันว่าจะเอาเร็วแค่ไหน แถบต่อไปครับศูนย์เล็งศูนย์เล็งเนี่ยก็จะมีคำถามที่เยอะมากแล้วก็หลายคนอาจจะไม่รู้สำหรับมือใหม่เนาะก็จากศูนย์เล็งตรงนี้แถบตรงนี้นะครับมันจะมีแถบด้านล่างเล็กๆเริ่มจาก arcade การเล็งปานีต ปืนใหญ่แล้วก็เส้นตัด ผมเริ่มจาก arcade ก่อนแล้วกันนะครับ arcade นะเริ่มจากมาตรวัดมาตรวัดคืออะไรมาตรวัดก็คือไอ้ตรงเนี้ยที่มันบอก อย่างตรงนี้มันเลือกไว้เป็นแนวทะแยงนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าเลือดของเราอยู่แค่ไหนการโหลดของเราอยู่แค่ไหนหรือว่าจะเป็นรัศมีวงกลมก็จะเป็นแบบนี้ อะไรอย่างนี้ก็เลือกตามที่ชอบนะครับจุดเล็งคืออะไรจุดเล็งก็คืออยู่ตรงกลางครับ มันมีหลายแบบอย่างผมเนี่ยเลือกไว้เป็นจุดสีเขียวๆหรือจะเป็นทรง A ก็ได้นะครับหรือจะเป็น วงกลมแบบนี้ก็มีนะครับก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันนะครับ ผมก็เลือกเป็นจุดเล็งแบบเขียวๆแบบที่ผมชอบแล้วกัน คราวนี้มันจะมีการเล็ง ตรงนี้เป็นวงกลมกับการบรรจุตรงนี้คืออะไรก็คือไอ้ส่วนที่มันเป็นวงกลมเส้นปะตรงนี้ซึ่งเราสามารถเป็นเปลี่ยนได้เป็นแบบอื่นเป็นแบบทึบเป็นแบบทึบแบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ชอบแต่สิ่งที่สำคัญคือเครื่องหมายปืนตรงนี้นะครับเครื่องหมายปืนคืออะไรตรงนี้สำคัญยังไงก็คือมันจะบอก ไอ้ส่วนตรงเนี้ย มันจะบอกว่ามันเจาะเกาะเข้าหรือไม่เข้านะครับแต่ว่าผมก็จะแนะนำให้เลือกอันไหนก็ได้ที่มันมีวงเล็บว่ากับการเจาะเกราะนะครับ อันเนี้ยก็จะมีเหมือนกันกับการเจาะเกราะ การเจาะเกราะอันไหนก็ได้ เป็นตัว V ตัวอะไรได้หมด กับการเจาะเกราะต้องมีคำว่ากับการเจาะเกราะนะ อย่างเงี้ยได้ เป็นวงกลมแบบนี้ก็ได้ มันมีคำว่ากับการเจาะเกราะ มันจะบอกนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีแดงอยู่ เวลาไปชี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เป็นสีเขียว ถ้าสีเขียวเนี่ยมี ถ้าสีเขียวอ่ะ มันก็คือเข้าแน่ๆ แต่บางทีเรายิงไปแล้วมันไม่เข้า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ได้เข้าจุดตรงนั้น ตรงที่เราชี้อ่ะมันเข้า แต่เวลายิงไปมันเบี้ยว แล้วไปโดนที่อื่นมันก็ไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้มีประโยชน์ มีประโยชน์มากๆนะ ก็ลองไปปรับใช้กันดู การเล็งปราณีตก็เหมือนกันครับ ไม่ได้ต่างกันก็คือในเรื่องของการซูม ทางซ้ายก็เหมือนกันก็ไปปรับเอา ปืนใหญ่ก็ จะบอกในเรื่องของระยะเวลาที่โชว์ แต่จริงๆแล้วเนี่ย default เข้ามาแบบไหน ก็เป็นแบบนั้นไปนั่นแหละนะครับ มันจะมีกระสุนอยู่ 3 ประเภท โชว์ตรงนี้มันจะบอกเวลาว่ากระสุนอันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ในการเดินทางจากจุดที่เรายิงถึงจุดที่ตกนะครับ อย่างอันเนี้ยมันโชว์ไว้ว่า ลูก alternate เนี่ยใช้เวลา 1.3 วิ แต่ถ้าเป็นลูก AP เนี่ยใช้เวลา 0.9 วิอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆว่าไม่ต้องไปปรับหรอกนะครับ เส้นตัดครับ เส้นตัดอันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ ต่อให้เป็นผู้เล่นเก่าอย่างผม ก็มีประโยชน์นะครับ มันจะมีเลือกตั้งแต่มาตรฐาน และแบบง่าย มาตรฐานเนี่ยมันจะเป็นเส้นตัดที่ครอบคลุมทั้งหมดเลยทุกชิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวรถถังเองหรือว่าตัว prop เองนะครับ แต่ผมจะบอกว่าตัว prop เนี่ย เรายิงมันไปเนี่ย มันไม่เกิดอะไรขึ้น มันเป็นแค่ prop เฉยๆ ไม่มี damage ไม่มีการกระเด้ง ไม่มีการอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแนะนำให้เลือกเป็นเส้นตัดแบบง่ายแบบนี้ มันจะเลือกเฉพาะตัวถังตัวรถ ที่มีผลกับการยิงนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อนี่คือขอบเขตในการยิงรถถังคันนี้นะครับ คราวนี้ ก็จะมีในส่วนข้างล่างที่เป็นพื้นที่ ที่มันเจาะได้ เราก็เลือก ให้เป็นแบบสักแบบหนึ่งอย่างผมเนี่ยเลือกเป็นแบบพื้นผิวมันก็จะเป็นแบบนี้ พื้นที่ที่เจาะได้หมายความว่าไงก็คือ สิ่งของต่างๆที่มันบังอยู่เนี่ยเราสามารถยิงทะลุแล้วไปโดนตัวรถได้ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือพื้นที่ที่เจาะไม่ได้ก็คือเป็นแบบทึบที่ผมเลือกไว้นะก็คือตรงนี้คือยิงเข้าไปเนี่ยมันติดเพราะมันเป็นหินอะไรอย่างนี้นะครับมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับ เครื่องหมายตรงนี้ผม ขอข้ามแล้วกันมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนชอบ แล้วก็อันสุดท้ายครับการแจ้งเตือนการลบ ตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรที่ ก็จะมีในส่วนของ แถบบันทึกนะแถบบันทึกตรงนี้ก็คือเราเลือกคำว่าการแจ้งเตือนการลบแถบนี้ใช่ไหมแล้วก็มาแถบย่อยคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของการแสดงผล damage การบล็อกต่างๆก็คือ อยู่ตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไว้ว่าความเสียหายที่คุณทำเห็นปะ แต่ตรงนี้มันโชว์ไว้ 1,240 เราสามารถเลือกไว้ได้ แล้วก็อันที่2จะเป็นการบล็อกนะครับกั้นไว้ด้วยเกราะเนี่ยเราเปิดปิดได้ และอันที่3ก็จะเป็นความเสียหายจากการช่วยเหลือของคุณก็คือ assist นะครับเราเปิดปิดได้ แล้วก็อันที่4ก็จะเป็น ทำที่ทำเมื่อคุณทำให้มึนงงก็คือเป็นตัว assist ของ Arty นั่นแหละถ้าเราเล่น Arty นะมันก็จะโชว์เหมือนกัน แล้วก็จะแสดง มีการแสดงผลในเรื่องของที่เราทำความเสียหายได้ชี้เป้าได้แล้วก็ในส่วนที่เราโดนความเสียหายจากศัตรูเหมือนกันซึ่งอันนี้ผมแยกเอาไว้นะมันก็เราสามารถปรับได้จะให้มันรวมกันหรือแยกกันก็ได้ในส่วนข้างล่างสุดนะครับ จะให้มันโชว์หรืออะไรเงี้ย ก็อยู่ในส่วนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่า น่าจะครบไหมนะ ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ในคลิปนี้ มันมีประโยชน์นะมันมีประโยชน์สำหรับมือใหม่แล้วก็คิดว่าน่าจะครบแต่ถ้าไม่ครบยังไงมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาถามกันได้นะคอมเมนต์มาถามกันได้จะได้ทำคลิปเพิ่มเติมให้ดูกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ